สาดน้ำลายใส่กันแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวต้นทุนสูงอย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตที่ใช้วาจาระดับนางเอกแต่บาดลึกทำเอาคู่กรณีที่ดูต้นทุนจะด้อยกว่าตนแทบกระอักเลือดอย่างสาวออยศรุตาแต่สุดท้ายแล้วทางฟากของนางเอกตุ๊กตาบลายก็ถอยหลังกลับไม่ยอมสู้รบปรบมือต่อให้เสียเวลาค่ะ งานนี้ทางด้านคู่กรณีก็คงจะรู้ดีว่ายืดเยื้อไปก็ไร้ประโยชน์เลยยอมจบศึกง่ายๆเพราะไม่อยากจะถูกตราหน้าว่าสร้างกระแสเรียกงานเรียกเงินเข้ากระเป๋าค่ะก่อนที่จะแทงกักให้ได้ลุ้นกันว่าสงครามน้ำลายครั้งนี้จะใช้รายการชื่อดังอย่างวูดดี้เกิดมาคุยเป็นลำโพงแพร่กระจายข่าวปิดคดีเกาเหลากับสาวชมพู่หรือไม่ค่ะแถมยังโบยซะดื้อๆว่าไอ้เรื่องที่ไม่จบลงสักทีนั้นมีชนวนมาจากสื่อมวลชนนั่นแหละค่ะที่ซักไซ้จนลุกลามใหญ่โตนั่นเองค่ะ
ก็จะไม่พูดแล้วค่ะ จริงๆ เพราะว่าเอ่ออยากจะให้มันแบบไม่เป็นกระแสเหมือนที่คนเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
จะจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วค่ะ จริงๆวันนี้ก็อยากจะหนีไปนะคะ เพราะว่ามีงานต่อนี่คือโดดงานมาก็จะพูดเท่าที่พูดได้ละกันค่ะ ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันคือวันนี้มาเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะ คือขอพูดถึงแต่ส่วนของงานดีกว่า คือไม่อยากไปพูดถึงเรื่องอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เอ่อก็เป็นเรื่องส่วนตัวละกันค่ะ ขอแบบว่าไม่พูดดีกว่าค่ะ ถามว่าอยากไหมอะคะ มันก็ต้องอยากอยู่แล้วค่ะ ก็ทุกอย่างก็คือจะพูดในสุดท้ายนะคะ ก็คือจะสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งก็คือรายการ Woody นะคะ ก็ลองลองติดตามดู คือที่บอกตอบจากความรู้สึกไม่ตอบตามสคริปต์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นรู้สึกคำถามหรืออะไรมันมันทำให้เรารู้สึกมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกแบบนั้น ตัดสินใจอยู่ค่ะ แต่ก็มีการพูดคุยกันประมาณนึงแล้วค่ะ ก็คิดว่าคงต้องไปเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง เอ่อเหมือนแบบมาถามอีกอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าพี่มาถามอีกคือออยก็ไม่รู้ว่าจะตอบหรือไม่ตอบ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสื่อไม่หยุดถามมันก็มันก็ไม่จบอะไรเงี้ยค่ะ คือแต่ไม่ได้โทษผู้พี่ๆนะเข้าใจมันคือการทำงาน แล้วออยก็ เหมือนเป็นคนของประชาชน เพราะฉะนั้นคนก็คงอยากรู้ในเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่อง ที่ไม่ไม่ได้แบบน่าสนใจคนก็คงไม่สนใจแบบนี้
เล่นเปิดศึกกับนางเอกระดับต้นๆของเมืองไทยแบบนี้มีหรือจะไม่โดนเล่นงานจากเงื้อมมือแฟนคลับของนางเอกสาวค่ะนี่ยังไม่รวมไปถึงกระแสด้านลบในอินเทอร์เน็ตแต่สาวออยก็ยังคุยฟุ้งเซเวอร์ว่าเกาเหลาชามโตใบเนี้ยเล่นเอาตนเองเห็นกับตาว่ายังมีคนรักและให้กำลังใจถึงขั้นกลายเป็นแฟนคลับสาวกคนรักออยศรุตากันเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือความจริง ผู้หญิงยิ่งกว่าละคร ทุกเรื่อง